อ่ะสวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับเหรียญรุ่นรวยชนะจนนะฮะ รวยชนะจน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะฮะวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ครับปีหกสามนะครับ เดี๋ยวมาเปิดไปชมมาพร้อมกันนะครับ ก่อนไปชมครับกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อี พี สองนะครับ อี พี แรกที่เราทำให้ชมกันนั่นก็คือเหรียญรุ่นมหาเวทนะฮะ ลายธงชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมารีวิวให้ดูนะฮะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับ เปิดให้ดู ฟึบแน่พระหาย อ่ะ นะครับเปิดกัน ให้ชมหัวก่อน เปิดออกมาเป็น โอ้โห เอียงซะด้วยอันน่ะ มาแล้วครับแดงมาแล้วฮะ แดงมาแล้วฮะ ขอดูหน้าอีกทีฮะ แดงเหมือนกันครับ ลงยาแดงหรือเปล่า หรือเป็นลายธงชาติ โอ้โหธงชาติครับชัวร์ฮะ ธงชาติชัวร์ฮะโอ้โห สวยงามอีกแล้วฮะ อ่ะ ให้ชมกันนะฮะ เป็นเนื้ออะไรใครรู้ไหมฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ศึกษาเลยนะฮะ ไม่มีกล้องซูมให้ดูเนาะ แต่ว่าชัดๆอย่างนี้ จมูกเต็มนะฮะ นี่ด้านหลังนะฮะ รุ่นรวยชนะจนหกสามนะฮะโค้ดหกหกเจ็ดนะฮะไก่คู่นะครับ อืม พอพานนี่คือ ตอกชื่อหลวงพ่อหรือว่าเป็น น่าจะเป็นชื่อหลวงพ่อนะฮะ เนาะ นะครับ นี่สวยๆอย่างงี้เอาอีกแล้วฮะลายธงชาติ โอเคครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะฮะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบเจอกันเหรียญต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ